การปลูกผักนะครับเราสามารถที่จะปลูกได้หลายอุปกรณ์ประยุกต์เอาสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ในการปลูกผักได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วพลาสติกถาดหรือกระจาดที่เหลือเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้ ส่วนถังน้ำเก่าๆถ้าเกิดมันรั่วแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ตามจุดประสงค์ของเขาได้ ซึ่งในวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำเพื่อให้มันเป็นถาดสามารถปลูกผักได้ ขั้นตอนแรกเราจะปาดถังให้เป็นถาดสำหรับปลูกผักก่อน เราจะปลูกในแนวนอน ควรจะมีความสูงไม่น้อยกว่า 10 เซนขั้นตอนต่อไปให้เราเจาะรูระบายน้ำรูปสามเหลี่ยม1นิ้วคูณ1นิ้วนี่นะครับลักษณะของรูที่เราเจาะ ซึ่งเราจะทำทั้งหมด 4 รู หลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะนำดินปลูกมาใส่ได้เลย ใส่ให้ได้ประมาณ 90% ของความจุของถังที่เราปาด ขั้นตอนต่อไปเราสามารถที่จะนำผักลงมาปลูกได้เลย เราจะทำการปลูกกวางตุ้งทำหลุมปลูกความลึกประมาณ1เซนติเมตรแล้วก็ใส่ต้นกล้าลงไป กดบริเวณโคนต้น เราจะปลูก 6 ต้น 2 แถว แถวละ 3 ต้น หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราควรที่จะมีการรดน้ำตามทันที ถ้าเป็นต้นกล้าที่เราถอนมา เราไม่ควรให้โดนแดด ก็คือเราจะเก็บไว้ในร่มประมาณ 4-5 วัน จากนั้นใช้เวลาประมาณ 10 วัน เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลย ใช้ระยะเวลาประมาณ 30 วัน เราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้ครับนี่ก็คือตัวอย่างหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าต้นของผักจะมีความอวบการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี ประโยชน์ของการปลูกผักในถังแบบนี้นะครับก็คือเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี ดูแลรักษาในเรื่องของวัชพืชแมลงศัตรูพืช ดูแลในเรื่องของการให้ปุ๋ยได้เป็นอย่างดีนะครับนำไปปลูกได้ในหลายรูปแบบเราเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับดูแลได้ง่าย คนที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกได้เช่นเดียวกัน เทคนิคการเปลี่ยนถังเก่าให้เป็นถาดปลูกผักเทคนิคนี้ทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเปลี่ยนถังน้ำเก่าๆให้เป็นถาดปลูกผักนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการปลูกผักนะครับเราสามารถที่จะปลูกผักได้หลายอุปกรณ์ประยุกต์เอาสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ในการปลูกผักได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วพลาสติก พวกถาดหรือกระจาดที่เหลือเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้ ส่วนถังน้ำเก่าๆนะครับถ้าเกิดมันรั่วแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ตามจุดประสงค์ของเขาได้ ซึ่งในวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำเพื่อให้มันเป็นถาดสามารถปลูกผักได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกก็คือถังที่มันชำรุดแล้ว วันนี้เราได้ถังเป็นถัง 10 ลิตร ถ้าเรามีขนาดไหนเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย แล้วก็จะมีมีดเอาไว้ปาดเพื่อที่จะทำการปลูกต้นกล้าผักวันนี้เป็นผักกวางตุ้ง แล้วก็จะมีดินปลูกใช้เป็นดินผสมกับใบก้ามปู ควรเป็นดินที่มีธาตุอาหารที่เหมาะสมนะครับมีความร่วนซุยพืชสามารถเจริญเติบโตได้ดี เพราะพื้นที่ในการปลูกค่อนข้างที่จะน้อย เราควรที่จะทำให้ดินมีความสมบูรณ์สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะปาดถังให้เป็นถาดสำหรับปลูกผักก่อน เราจะปลูกในแนวนอน ควรจะมีความสูงไม่น้อยกว่า 10 เซนเพื่อที่จะให้ผักที่เราปลูกลงไปเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี แต่ถ้าเป็นถังในรูปแบบอื่นเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ เวลาปาดนะครับเราควรที่จะใช้มีดที่มันมีความคม หลังจากที่เราปาดด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราเจาะรูระบายน้ำนะครับเพราะว่ารูระบายน้ำก็จะมีความสำคัญมาก ถ้าเกิดระบายน้ำไม่ดีจะทำให้รากของผักเนี่ยมันเน่า ซึ่งขนาดของรูนะครับเราจะปาดเป็นรูปสามเหลี่ยม 1 นิ้วคูณ1นิ้ว เราจะเจาะให้รูขนาดใหญ่พอสมควร น้ำสามารถที่จะระบายได้ดี ควรที่จะเจาะหลายๆรู ซึ่งจำนวนรูที่เราจะเจาะมันจะมีความเหมาะสมกับขนาดของถังที่เรานำมาใช้ นี่นะครับลักษณะของรูที่เราเจาะซึ่งเราจะทำทั้งหมด4รูนะครับหลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะนำดินปลูกมาใส่ได้เลยดินปลูกนะครับจะต้องเป็นดินที่มีธาตุอาหารที่มากพอสมควรแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีเราสามารถที่จะใช้เป็นดินปลูกทั่วไปที่มีขายอยู่ตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรหรือเราสามารถที่จะผสมเองได้เวลาเราใส่ดินเราก็กดลงนิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดการยุบตัวมากจนเกินไปซึ่งสูตรดินปลูกของพืชแต่ละชนิดนะครับก็จะมีอยู่ในช่องที่เราทำไว้แล้วสามารถที่จะนำไปค้นดูคลิปเก่าๆได้เราจะใส่ให้ได้ประมาณ 90% ของความจุของถังที่เราปาดนะครับขั้นตอนต่อไปเราสามารถที่จะนำผักลงมาปลูกได้เลยนะครับเราสามารถที่จะปลูกได้ทั้งผักที่มันเป็นต้นกล้านะครับหรือจะเป็นเมล็ดก็ได้ในวันนี้นะครับเราจะทำการปลูกกวางตุ้งซึ่งมันเป็นต้นกล้าแล้วอายุ 20 วันแล้วก็ทำหลุมปลูกความลึกประมาณ1 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ใส่ต้นกล้าลงไปกดบริเวณโคนต้นซึ่งในถังตัวนี้เป็นถังขนาด 10 ลิตรลักษณะสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะปลูกกวางตุ้ง 6 ต้นแล้วก็เช็คระยะระหว่างแถวได้เลยให้มันมีแถวที่เหมาะสมกันเราจะปลูกเป็น2แถวแถวละ3ต้นหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราควรที่จะมีการรดน้ำตามทันทีซึ่งในต้นกล้าที่เราปลูกใหม่เราควรที่จะฉีดพ่นเป็นละอองฝอยให้ชื้นไม่ควรที่จะรดน้ำด้วยบัวรดน้ำเพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยล้มแล้วก็ไปติดกับดินซึ่งมันจะฟื้นตัวค่อนข้างที่จะยากหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นต้นกล้าที่เราถอนมาเราไม่ควรให้โดนแดดก็คือเราจะเก็บไว้ในร่มประมาณ 4-5 วันเพื่อไม่ให้ต้นกล้าเนี่ยมันเฉาจนเกินไปแล้วก็ให้เขาฟื้นตัวได้เร็วเราควรที่จะมีการรดน้ำเป็นประจำทุกวันวันละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยจากนั้นใช้เวลาประมาณ10 วันเราสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยเราสามารถให้ได้ทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือจะเป็นปุ๋ยเคมีก็ได้หรือเราสามารถที่จะให้พวกฮอร์โมนต่างๆน้ำหมักต่างๆก็สามารถที่จะผสมน้ำฉีดพ่นหรือผสมน้ำราดรดได้เลยซึ่งกวางตุ้งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วจะใช้ระยะเวลาประมาณ30 วันเราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้นะครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับก็คือเราใช้เวลาปลูกแค่ 20 วันเราจะสังเกตเห็นว่าต้นของผักจะมีความอวบการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีซึ่งเราจะดูลักษณะของดินที่อยู่ในถังน้ำตัวนี้จะมีความชื้นค่อนข้างที่จะดีก็คือเราสามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีด้วยแล้วยังสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายเพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำเป็นการตกแต่งสวนได้สำหรับการปลูกผักในถังแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะปลูกผักได้หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นผักกวางตุ้งผักคะน้าหรือจะเป็นพวกผักบุ้งก็สามารถปลูกได้นะครับต้นหอมผักชีเราปลูกได้หมดตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารหรือเก็บไปบริโภคได้แล้วซึ่งหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับเราสามารถรื้อออกเปลี่ยนดินใหม่ผสมดินใหม่แล้วนำมาปลูกใหม่ได้ซึ่งความทนทานของถังที่เราใช้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับสภาพพลาสติกซึ่งส่วนมากก็สามารถที่จะปลูกได้หลายรอบซึ่งถ้าเกิดใครมีถังน้ำที่มันชำรุดแล้วเราสามารถที่จะนำมาปลูกผักได้ตัวนี้จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากดีกว่าเราไปเผาทิ้งและจะทำให้เกิดมลภาวะนะครับประโยชน์ของการปลูกผักในถังแบบนี้นะครับประโยชน์ต่อผักก็คือเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีดูแลรักษาในเรื่องของวัชพืชแมลงศัตรูพืชดูแลในเรื่องของการให้ปุ๋ยได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการให้ปุ๋ยเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณพื้นที่แล้วก็คำนวณต้นของผักได้ซึ่งดินปลูกก็สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีส่วนประโยชน์ต่อคนที่ปลูกนะครับก็คือเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้ในหลายรูปแบบเราเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับดูแลได้ง่ายคนที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกได้เช่นเดียวกันมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดในภาชนะการปลูกผักนะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้แทนกระถางได้เป็นอย่างดี และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะออกแบบตามที่เราต้องการได้เลยช่วยเพิ่มความสวยงามสามารถที่จะนำไปประดับตกแต่งสวนตกแต่งบ้านได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าท่านมีอุปกรณ์ของเหลือใช้ที่เป็นพลาสติกที่สามารถที่จะนำมาประยุกต์ทำเป็นกระถางสำหรับปลูกต้นไม้ได้ท่านก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็นำมาปลูกผักปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้ไม่ว่าจะเป็นถังในรูปแบบของถังกลมถังเหลี่ยมหรือจะเป็นถังขนาดเล็กขนาดใหญ่ท่านก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ซึ่งมันจะทำให้ท่านสามารถที่จะนำมาปลูกผักได้เพื่อที่จะลดรายจ่ายภายในครัวเรือนลงไปได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถทำเป็นผักอินทรีย์ผักปลอดสารเอาไว้รับประทานเองถ้าเป็นผักบางชนิดเนี่ยในท้องตลาดอาจจะมีราคาสูงท่านก็สามารถที่จะนำมาปลูกแล้วก็รับประทานเองได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการนำเอาของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้เทคนิคการเปลี่ยนถังเก่าให้เป็นถาดปลูกผักเทคนิคนี้ทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ